เนื้อดีไม่จำเป็นต้องแพงเนื้อแพงไม่ใช่เนื้อที่ดีเสมอไป เข้าไปเลย
มีใครแนะนำมาป่ะครับ
อ๋อ ไม่มีค่ะ เดินมา
เดินมาแล้วสะดุดร้านนี้ก็เลย
ก็เลยแบบ
เข้าเลย
ว้าว เธอไปดูเนื้อสิอาร์เธอไปวิเคราะห์เนื้อสิ
ฉันดูเนื้อเป็น
ฉันดูไม่เป็นเหมือนกัน
ฉันก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน ให้เขาสอนแล้วแหละ เดี๋ยว
อ่ะมีจริงๆเนื้อมีอีกนะครับมีอีกเยอะเลยแต่ว่าอันนี้เอาเป็นตัวอย่างมาให้ดูน้ำหนักน้ำหนักกับราคาจะต่างกับในเมนูเพราะว่าบางอันถูกกว่าบางอันแพงกว่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เอ่ออันนี้ก่อนอันนี้จะเป็นไทยวากิวทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เอ่อสันนอก ริบอายแล้วก็สันคอ
อืม ค่ะ
นะครับส่วนอันนี้อันนี้มีชิ้นเล็กกว่านี้แล้วก็ชิ้นใหญ่กว่านี้อันนี้เป็นเนื้อแองกัสนิวซีแลนด์
อือฮึ อืม
นะครับแล้วก็ด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยสี่ชิ้นเนี้ยนี่คือซื้อซื้อมาแบบใหญ่ไอ้ที่พวกที่แพ็คเองเนี่ยคือซื้อมาแล้วมีเครื่องแพ็คแล้วก็ตัดเอา
อืม อ๋อ
ฮะ เอ่ออันนี้เป็นเซอร์ลอย
อือฮ
เป็น picanha ribeye แล้วก็
ึ
picanha เหมือนกันแต่สั่งสองชิ้นนี่คนละไซส์ครับส่วนอันนี้คือ
อือฮึ
Three Musketeer ขายทีเดียวสามชิ้นเลย
อือฮึ
พันห้าเก้าสิบ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าลูกค้ากินเนื้อสองชิ้นสมมุติว่าอยากจะกินเนื้อสองชิ้นผมแนะนำให้ดูเป็นอันนี้เป็นเซตเลยครับเพราะถ้าเซตเนี่ยมันก็คือเนื้อสองชิ้นอยู่แล้วแล้วก็มีสลัดมีซุปให้แล้วก็มีของหวานให้สองสองถ้วย
อือฮึ อ๋อ อื
ครับถ้าเป็นถ้าถ้ากินสองชิ้นนะครับ
ม ค่ะ
แต่ถ้าชิ้นเดียวก็เลือกเป็นเดี่ยวได้เลยครับดูราคาจากตรงนี้ได้
อ๋อ อันนี้คือเป็นราคาแล้วใช่ไหมคะ
สมมติว่า ใช่มีราคาอยู่แล้วมีน้ำหนักกับราคาอยู่แล้วครับ
อ๋อ
สมมุติว่าชอบชิ้นนี้แต่อยากได้เล็กกว่านี้เพราะชิ้นนี้มันใหญ่เกินมันตั้งสามร้อยหกสิบกรัม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
อ่า
ซึ่งในเนี้ยราคามันคือสามร้อยกรัม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
อือฮึ
อันนี้ถูกกว่า เพราะมันสามร้อยหกสิบกรัมแค่
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อยากได้ชิ้นเล็กกว่านี้แบบสักสองร้อยกว่ากรัมมีอยู่ข้างในตู้
แล้วอันนี้คือเท่าไหร่คะเจ็ดร้อย
อันนี้เจ็ดร้อย อันนี้
อ๋อ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ อยู่ที่น้ำหนักครับอันนี้แปดร้อยแปดสิบ
อืม
อันนี้เจ็ดร้อยสามสิบบาท
อืม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสั่งเป็นเมนูแบบเบอร์เกอร์อะไรอย่างงี้แทนแล้วกันค่ะ
ได้ได้ครับ
เบอร์เกอร์ แต่ราคาไม่เกินไม่แรงมากไม่เลย
บอกราคามาได้เลยครับแล้วก็บอกต้องบอกงี้ก่อนชอบกินมันหรือไม่กินมันเดี๋ยวพี่จะได้ตัดออก
ชอบกินมันแบบ
เธอถามตัวเองดิ
อืมพอดีพอดีครับคือมีมันได้มันจะได้นุ่มหน่อย
ถ้างั้นต้องเป็นมันแทรกถ้ามันแทรกก็จะมีอ่ะพอมันแทรกปุ๊บนี้อยากได้ราคาที่เท่าไหร่ครับ
อืมถ้าไม่เกินพันนี่มีตัวไหนบ้างเอ่ย
ไม่เกินพันมีอันนี้มีชิ้นใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็มีชิ้นเล็กกว่านี้ แล้วก็แต่อันนี้มันจะมีมันขอบอยู่ อันนี้ไม่มีมันเลย
อืม
ก็จะมีสองชิ้นนี้แต่ชิ้นนี้จะต้องเป็นชิ้นเล็กกว่านี้แล้วก็ถ้ามันแทรกก็เป็นอันนี้อันอ๋ออันนี้มันเกินพันพวกนี้มันเกินพันหมดเลยครับ
อือหือ
อืม
อืม
อ่า ถ้าเกินพันมานิดนึงก็จะเป็นอันเนี้ยพันสาม
อ๋อ
เป็นสันนอกไทยวากิว
งั้นถ้าอันนี้อันนี้คือแองกัสใช่ไหม
ใช่ครับ
แองลองแองกันไหมล่ะ
อ่าได้ลองแองกัสแต่ว่า
เอาชิ้นเล็กกว่า
เอา
ชิ้น
นี้
ชิ้นเล็กค่ะ
เล็กกว่านี้ได้
ใช่ครับ
แพง ก็เธอไม่ใช่เหรอ
โอเคค่ะ
ต้องบอกพี่เขาว่าเอาระดับไหนไหม
ฉันว่าก็มีเดียมแรแหละ
อืม นี่ไง มีการไดเอช ต่าง
เห็นว่ามีร้านนี้อยู่ด้วยนะเนี่ยอันนี้เพิ่งเปิดเหรอครับ
เปิดมาได้สองปีแล้วครับแต่ว่าเปิดที่นี่ประมาณปีกว่า
ทำไมเราไม่เห็นนะ ทำไมเราไม่เคยเห็นล่ะ
ๆ ก็คือเดินผ่านตลอดแต่ไม่เคยเห็น
บอกนะ
สองร้อยไม่เกินพัน
ไดเอช นะคะ แต่เราก็ไม่เคยเป็นสายนี้แบบ กินแบบนี้เลยนะ
ใช่
สเต็กแกะมีแกะด้วย สเต็กเอ็นไวน์ เสียใจด้วยนะ เป็นคนไม่กินแอลกอฮอล์ หมายถึงเธอ
แต่เธอก็ต้องขับรถเสียใจด้วยนะ
โอ้ นี่วากิวเซ็ต สำหรับห้าถึงหกคน
ไว้รอพาเพื่อนมาแล้วกัน
ซี่โครงอ่อนก็น่ากินนะจริงๆแล้ว
มีสองร้อยแปดสิบกรัมกับ สองร้อยยี่สิบกรัมครับสองร้อยยี่สิบกรัมแปดร้อยเก้าสิบถ้าสองร้อยแปดสิบกรัมมันหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบครับ
เอาสองร้อยแปดสิบไหม
ฮะ คือกี่บาทนะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ทำไมไม่เอาแปดร้อยแปดสิบละจ๊ะ
เอาแปดร้อยแปดสิบ
แปดร้อยเก้าสิบนะฮะ
อ่าใช่
สองร้อยยี่สิบกรัมชิ้นเล็กนะครับ
อ่าครับ
ชุดสีเศร้าชุดเลิฟบีทสปาเกตตี
ใช่เดี๋ยวนะ
ตอนแรกจะสั่งเกาหลีเนื้อสักหน่อย มาใช้เล่นสั่งสเต็กเลยจ้า
รับรองแน่
ซุปเผ็ดสลัดทูน่าเฟรนช์ฟรายเกี๊ยวปลา ตอนแรกอยากกินเบอร์เกอร์สักหน่อยคุณอาร์ต
เอาเลยอยากกินเบอร์เกอร์เหมือนกัน
มันก็เนื้อเยอะแล้วง่ะ
อ๋อ
เอาเบอร์เกอร์อีกเหรอ
อืมได้
เบอร์เกอร์เนาะ
อืม
อยากกินเบอร์เกอร์อะ
สั่งเลยเอาอะไรดีอ่ะ
เราสั่งเป็นเนื้อแองกัสแล้วใช่ปะ
ใช่แองกัสนิวซีแลนด์
งั้นเราก็เป็น ไม่วากิวเบอร์เกอร์ก็เบอร์เกอร์เนื้อ
วากิวกับเนื้อ โอเคฉันแยกไม่ออกแล้ว แต่อันนี้ signature เขานะ เราต้องลอง signature ปะ
เดี๋ยว เบบีคิดว่างั้นใช่ไหมคะ
ใช่นะนี่มัน signature เลยนะ
งั้นก็อันนี้นะ
อืม
บอกเขาเอาเซตเอาเป็นเซต เพราะว่ามีจะมีเฟรนช์ฟรายมีสลัดด้วย
เออเอาเซตเบอร์เกอร์เนื้อแองกัสครับ
ได้ครับ
ที่เป็นตัว signature นะครับ
ที่เป็นแชมปิญองอะค่ะ
ได้
อันนี้ ฉันคาอยู่นะคนที่แบบมีมันเป็นยังไง
น่านะร้านนี้นะคะพี่เขาทำเองเลยคนเดียวด้วย ทางร้านมีพี่เขาคนเดียว การตกแต่งร้านก็คือน่ารักมาก ไอ ไอ แล้วมีรูปน้องแมวอยู่ตรงนี้ด้วย โคตรจะใหญ่
อ๋อ
รูปแมวโคตรจะใหญ่
เป็นเขียงเดียวเลยแต่ว่า
ว้าว
ของให้เพิ่มเป็นสองอย่าง
อ่าขอบคุณมากครับ
ว้าวอันนี้พี่ทำคนเดียวเลยเหรอคะ
คนเดียวทุกอย่างครับ
เก่งมา
สุดยอด
กเลยนะคะ แล้วบทเป็นยูทูบเบอร์ ว้าว มือ medium rare แบบถูกต้อง อันนี้ที่มันเป็นขาวๆคืออะไรอะเกลือเหรอ น่าจะเกลือนะ แล้วก็มี อันนี้เป็นกระเทียม
อ่า
กระเทียมอบอะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายแบบจุกๆ แล้วก็ ซอสนี้ พี่คะซอสนี้คืออะไรอะ ใช่
น้ำสลัดครับที่ทำเอง
อ๋อ มันคือน้ำสลัดใช่ แล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อแองกัสนะคะสุดยอด ใช้ซอสมะเขือเทศและชีส แบบจุกๆ แล้วก็ชามสลัดแบบใหญ่มาก
แล้วอยู่ฝั่งกันแหละ
โอเค กินเลยครับ กินให้ดูหน่อย อวดหน่อย อวดหน่อย จะเริ่มกินแล้วนะครับผม อ่ะ
อ๋อ
เป็นไร
หรือว่าไม่จะพัดทิ่มฉัน
อ่ะ เธอจะเลื่อนยังไง เลื่อนแบบเอียงๆไหม
เลื่อนเอียงฉันนั่งเอียง
เออ นี่ไง กินให้ดูหน่อย กินให้ดูหน่อย กินยังไงดีอะ เฮ้ย อร่อยไหม ฟินขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดสุดครับ
เมื่อกี้กินอะไรไปอะ
เนื้อแองกัส
ไหน
นิวซีแลนด์
เอาเนื้อให้ดูหน่อย ขอดูสีเนื้อหน่อยค่ะ ว้าว นี่มันมีเนียมแรของแท้นะครับเนี่ย ชิมสิ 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 แต่เมื่อกี้ชิมไปคำหนึ่งนุ่มมาก ขนาดนั้น
ก็
ขนาดนั้นเลย โอเค คุ้มแหละ อันนี้ต้องแบบเจาะเอาใช่ไหม
กินยังไงก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเราคนถามพี่เขาว่ากินยังไง
ก็กินแค่ข้างในนั่นแหละ ก็เจาะเอา หรือจะถาม <laughs> แต่มันก็ดูโง่นะถ้าถามอ่ะ
เราโง่เพื่อเราจะได้เป็นคนฉลาดขึ้นค่ะ Paula Phornchanok
<laughs> พี่คะกระเทียมมันกินยังไง
เออ
กินแค่ข้างใน
ได้เลยครับ
แกะออกมาเลย กินแค่ข้างใน
แบบนี้
เออ แล้วก็คือมีการบันทึกความโง่นี้ไว้ด้วยนะ เอาเปลือกออก เอาเปลือกออก
กินเฉพาะตัวเนื้อมันนะครับเปลือกไม่ต้องกิน
อายมากเลย มันคงไม่เคยเคยถามคำถามนี้กับพี่เขา
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า พี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่กินกระเทียม
อ๋อเหรอ
แต่ว่าต้องทำเพราะว่าลูกค้าเขากิน
อ๋อ น่าอร่อยออก
เขาชอบกันพี่กินไม่ได้เลยกินแล้วอ้วก
อ๋อ นี่ชอบกินกระเทียมแต่ว่า
ปกติจะมีแต่กระเทียมที่แบบว่า
ปอกมาแล้ว
มาแล้ว
แสดงว่าไม่เคยทำกับข้าวเอง แน่นอน
คือดีคือดีงาม
กินเบอร์เกอร์ให้ดูหน่อย เบอร์เกอร์ หั่นเอา หั่นเอา เพราะอันนี้มันเป็นเนื้อแองกัส เอ่อ แชมปิญอง แชมปิญองมันคือเห็ดนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอามีด หั่นได้ไหมครับมีดเบอร์เกอร์
ได้อยู่ครับ
ค่ะ
โอ้ โอ้
ช้ามากครับ ช้ามาก นะครับ ว้าว
อืมมาเห็นแพงเลยกัน มา
กินเบอร์เกอร์นะครับผม
อืม
เป็นไง
เนื้อนุ่มมาก
น้อยนุ่มมาก เราทำรายการอาหารเราต้องบรรยายมากกว่านี้นะ นุ่มมากแล้วยังไง รสชาติเป็นยังไง
ชุ่มฉ่ำสะท้านในปาก
โอเค
เดี๋ยวคนถ่ายจะไม่ได้กินนะ
มากินกันนะคะ ทำการหั่นไปเรียบร้อยแล้ว น่าแหละ กระเทียม อืม อร่อย เลย เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า เขาปิดตามเวลาแล้วแต่ใจนะคะ ตีสี่ก็เคยปิดมาแล้ว แต่ถ้ากินเนื้อตอนตีสี่จะนอนตอนไหนดี
ให้เขาตื่นมากินค่ะ
ตื่นมากินเหรอ
มา
อืม เดี๋ยวดีๆ จะให้กระเพาะทำงานหนัก มันเขาจะเป็นแบบเป็นปาปริก้านะคะตรงไหน ปาปริก้า ว้าว มันไม่เห็นชัดอ่ะ ไม่เห็นโฟกัสให้เลย ที่มันหอมคือมันหอมอีปาปริก้านี่ใช่ไหม
อืม
หรือหอมเนื้อไม่เกี่ยว อืม ความยากของการเอากระเทียมออก อืม ว้าว เนื้อแดงๆทำไมมันไม่โฟกัสอะสักทีโฟกัสยัง ยังโฟกัสยัง
เอาเหรอ
ยัง ยังเถอะ ยังไม่ได้กินเบอร์เกอร์
น้องอาหารเป็นไงบ้างครับชอบไหม
อืมชอบค่ะอร่อย
อร่อยมากครับอืม
คุณครับ
อืม
เนื้อนุ่ม
อยู่แถวนี้กันเหรอครับ
อ๋อทำงานอยู่แถวเนี้ยค่ะ ใช่ มา มากินแถวนี้บ่อยนะแต่ไม่เคยเห็นร้าน
ไม่ได้ไม่ได้ให้ คือไม่ได้พยายามไม่ได้ไม่ได้เรียกอินฟลูเอนเซอร์มาพบ
อืม
อ๋อ
เคยมีติดต่อมาเยอะมาก
อืมอืม อันนี้หนูถ่ายลง YouTube ด้วยปะแต่ว่าช่องหนูเล็กมากมีคนติดตาม สี่สิบสี่คน
ลงได้ไม่เป็นไรแต่ว่าที่ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ไม่ได้จ้างอะครับพี่ใช้วิธีปากต่อปาก
อืมอืม
อืม
ของหนูเป็นปากต่อปากแน่นอนเพราะว่า
ไม่มี
มีแต่คนที่บ้านตาม
แล้วก็ก่อนหน้าที่พี่จะมาเปิดตรงเนี้ยพี่ทำที่ห้องนอนมาก่อน
อืม
เปิดแค่โต๊ะเดียวในห้องนอน
ห้องนอนเลยเหรอ
ใช่ในคอนโดอะครับ
อืม
อินดี้มาก
ถ้าก่อนหน้านั้นอีกก็คือทำโฮสเทล
อ๋อเป็นโฮสเทลมาก่อน
ทำโฮสเทลอันนี้ ทำโฮสเทลมาก่อน
อ๋อ
แล้วก็อยู่ที่ปายอะฮะแล้วก็
อ๋อ
มันโดนโควิดก็เลยทำอะไรไม่ได้ แล้วพี่ก็ตอนนั้นพี่เบื่อกรุงเทพมาด้วยพี่อยู่กรุงเทพมาสี่สิบกว่าปีแล้วอะ
อืม อืม
ก็เลยแบบว่าพอละ เราก็อยากไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดไปทำโฮสเทลเรา
อืม
ก็กำลังดีเลย แล้วก็อยู่ดีก็โดนโควิด
อืม
เปิดไปได้แค่ปีกว่าเองปีกับสองเดือนเอง ก็เลยต้องกลับ
อืม อ๋อ
พอกลับมาก็ พอกลับมาก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะตอนนั้นหนังก็ทำไม่ได้
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเลย ก็เลย เปิดในห้องนอนเลย เพราะเราชอบกินสเต็ก
อ๋อ
ทำแค่สิบเมนูเองนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คนก็เริ่มปากต่อปากเริ่มรู้จักเริ่มมา เพราะว่าก่อนหน้านั้นอีก คือพี่อะทำหนัง
อืม อืม
พี่เป็นผู้กำกับหนัง
เอ้ยเรื่องไหนอะ
เรื่องนี้ เรื่องสิงเจ้า
มองไม่เห็น
แต่พี่ทำมานานแล้วพี่ทำมาสามสิบกว่าเรื่องละ
อ๋อจริงมาก อืมอืม
ทำมาตั้งแต่เรียนจบอะฮะ
อืม
ทำมาตั้งแต่ฟ้าทะลายโจรโหมโรงเหมืองแร่เดอะเลตเตอร์อะไรพวกเนี้ยพระหมา ทำจน
จริงปะเนี่ย
รับราง พี่ทำจนรับรางวัลสุพรรณหงส์เนี่ย วางอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
แล้วพี่ก็แล้วพี่ก็หยุดพี่ถึงได้ไปทำโฮสเทลไง
อ๋อ
อืม
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
อืม Amazing
แล้วเนี่ยพี่ก็เลยอาหารทุกอย่างทั้งหมด พี่ทำเองนะ
อ๋อ
หัดทำไม่เคยเรียนทำอาหารเลย
อ๋อ อ๋อเป็น passion
ทำแบบที่เราชอบเท่านั้นเอง
อืม
อืม
แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นปากต่อปากไปเรื่อยๆ เริ่มจากเพื่อนที่เพื่อนที่โรงเรียนก่อนเพื่อนที่อัสสัม
อืม
แล้วก็เป็นเพื่อนรังสิต แล้วก็พวกกองถ่าย พวกดารา
อืม
พวกอะไรพวกนี้ที่รู้จักก็มากินแล้วมันก็พูดต่อกัน
อืมอาสามที่ไหนอะคะ
สามบางรักครับ
อืมบางรักอันนี้
มาสำทน
อาสามโทษ <laughs> ถือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องได้ไหม
อ๋อสามโทน เครือเดียวกันนั่นแหละ
เครือเดียวกัน
เฮ้ยสุดยอดทำไมเราโชคดีจังอยู่ๆก็เดินมาร้านนี้
นี่น้องโชคดีมากที่มาแล้วได้นั่ง เมื่อกี้ที่น้องเดินเข้ามาเนี่ยพี่ตั้งกระทะอยู่กำลังจะทำกับข้าวกินเพราะพี่ยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่บ่าย
อื
อืม
ม
ไม่กินละ เดี๋ยวไปหาซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
โอเค
ตลกมาก
แล้วสองสามไม่ใช่สองสามวันนะประมาณสองสามอาทิตย์มาเนี่ย
อืม
คือพี่กลับบ้านแบบตีหนึ่งครึ่งตีสองตีสามทุกวันเลยนะ
อืม
เพราะลูกค้าแบบว่าเข้าแบบมโหฬารเลยอะ
อืม
โอ้ my god
นี่โชคดีมากเลยมาแล้วบอกว่าได้กินพอดีไม่ต้องนั่งรอนาน
โอเค
โอ้
แต่แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องชอบแล้วอยากมากินอีกเนี่ย
งง
อืม
เออเมมเบอร์พี่ไว้ อันนี้เบอร์ร้านนะครับ ชื่อ Todd Meat D Todd คือชื่อพี่
ค่ะ
แล้วก็มี ไอ จี มี Instagram มี Facebook มีอะไรพวกเนี้ย
อืม
น้องก็
จองก่อน
จองมาก่อน
อืม
โต๊ะมันมีแค่สามโต๊ะ ถ้าสมมุติว่ามีอีกสองคนเข้ามา
อืม
สมมุติว่ามาแค่คนเดียวแต่เขานั่งโต๊ะนี้อีกคนหนึ่งนั่งโต๊ะนู้นจบ
อืม
เต็ม
จริง
สุดยอด วันนี้มากับดวง
<laughs> มันเลยมีแค่มันโต๊ะมันน้อยที่ให้จองแล้วก็อีกอย่างนึงคือจะได้ไม่ต้องรอนาน
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดว่าคนเยอะรอนานมาก
ค่ะ
เมื่อสองวันที่แล้ว สามวันที่แล้วไม่รู้เขาไปพูดอะไรกันมาจากไหนก็ไม่รู้
อืม อืม
พี่ถามลูกค้าคนสุดท้ายที่นั่งรอพี่ชั่วโมงครึ่งเนี่ย จะกินให้ได้
อืม
เขาเพิ่งเหมือนแบบเพิ่งกลับมาจากเกาะไปไปสมุยไปอะไรกันมาก็ไม่รู้
ค่ะ
แล้วมีคนไปพูดกันที่นั่นว่าต้องมากินที่ร้านนี้
อ๋อ
มันเลยมารอกันหน้าร้านเต็มไปหมดเลยพวกฝรั่ง
ปากกระบะแบบข้ามจังหวัด
เออแล้วพวกฝรั่งพวกฝรั่งพวกเนี้ยทั้งหมดเป็นฝรั่งหมดเลย
สุดยอด
ค่ะ
แล้วฝรั่งก็จะมานั่งรอ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าเขารอได้
อ๋
อืม
โต๊ะนู้นพี่ก็ไม่เก็บโต๊ะนี้ก็ยังไม่ได้เก็บจนสุดท้ายฝรั่งต้องมาช่วยกันเก็บโต๊ะอะ
อ
ดีมาก
แล้วทำไม่ไหวแล้วอ่ะวันนั้นคือแบบกลับบ้านตีสามครึ่งอ่ะ
เออกระเพาะฝรั่งอาจจะแบบกินได้ตลอดเวลา
อืม จริง
เดี๋ยวนะ
ฉันบอกแล้วว่าเราต้องสั่งเนื้อเห็นไหม
ทำไม
อืมร้านเนื้อจริงจัง
เกือบไม่ได้สั่งแล้วไง
Paula Phornchanok บอกว่าจะเอาสปาเกตตี้กับ
ก็ที่มันเยอะเกิน
แฮมเบอร์เกอร์ ปกติไม่ว่างนะคะ
อืม ใส่น้ำจิ้มไปหน่อย ไม่ใช่น้ำจิ้มซอส
คือน้ำสลัด
อันนี้ซอส homemade นะคะ อุ้ย กระเพาะ
มันคือน้ำสลัด
น้ำสลัด ต้องคลุกหน่อย
อืมคือเขาก็ทำเองแบบไม่ได้เรียนเลยทำอาหารเองหมดเลย
แล้วก็ไม่มีลูกน้อง ไม่มีอะไรทั้งนั้น
กำไรก็เข้าในนี้ไงไม่ต้องมีค่าจ้าง
คนเยอะก็ปล่อยให้รอ
ก็ดีอ่ะ
ก็ดีนะ จะได้ภูมิคุณภาพ
นี่คือ
ควรเอามาคุยกับ บี ไอ แฟน
การทำ niche market แบบแท้จริง
งงอ่ะอยู่ก็เดินมาเจอ คือเดินมาเจอเพราะว่าไม่ได้ไปกินร้านก๋วยจั๊บเลยนะ
ไปจับยวนร้องไห้
อะไร ตอนแรกจะกินเป็นก๋วยจั๊บยวน ตลกอ่ะ คือใกล้หมดแล้วอ่ะ แย่ง
ก็ดีเลย
ก่อนที่วรชัยจะกินหมดไปก่อน สลัดอร่อยไหม
อืมเผ็ดเผ็ดนิดนึงนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ ซอสใช่ปะ
อืม มันทำให้แบบเจริญอาหารขึ้น
อ๋อ แต่ชอบจานอะจานมันคือแบบ อืม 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 แล้วทำไมเรามาแล้วมันไม่มีใครเลย
เรามาตอนดึกไม่เราก็มาวันที่ไม่มีพอดี
อืม มาวันพฤหัสเนาะ เออถ้ามาตอนที่มันยุ่งๆอย่างที่พี่เขาว่า
ไม่ได้กินนะคะ
เออไม่เลยนะ
ไม่เอออยากจะกินข้าวข้าวข้าว
ไม่น่าพี่ตอนที่เข้ามาพี่เขาถามว่าไปรู้มาจากใคร
ใช่ เออ
เห็ดแชมเปียง
อืม
อ๋อแล้วก็อาหารบางอย่างใช้เวลาทำนาน
อืม
เช่นหมู
อืม
เกือบทุกอันเลยที่เป็นหมูใช้เวลาทำชั่วโมง
ทำไมอ่ะ
อบชิ้นมันใหญ่สเต็กหมูที่นี่ไม่ได้เป็นชิ้นบางๆชิ้นครึ่งกิโล
อ๋อ อืมอืมมัน
อ๋อ
ถ้าต้อง
ไม่เหนียวอะค่ะแค่ชิ้นใหญ่
ไม่เหนียวนุ่มมากที่หมักเอาไว้ น้องอยากกินสเต็กหมูคราวหน้าต้องโทรสั่งก่อนนะ
ๆโอเค ต้องมา <laughs> เพราะเพราะว่าอยาก
โอ้ my god
แต่แต่ว่าถ้ากินสเต็กหมูก็ไม่ต้องสั่งอย่างอื่นแล้วนะ
รู้ อืมชิ้นใหญ่ฮะ
ชิ้นเดียว
ใหญ่มาก
สองคนได้จะหมด
สองคนบางคนยังกินไม่หมดเลยฮะ
อืม ไม่เป็นไรเราชวนเพื่อนที่ทำงานมาได้
อืม
อยู่ใกล้
ใช่สิเธอใกล้นี่เธอเดินมา เดินมาไม่ได้นี่หว่า
<laughs> คนที่ทำงานไปกินกันแต่อาโน
หึ
รู้จักอาโนปะ มันเป็นร้านสเต็กอืม
รู้จักรู้จัก เคยพี่ เอ็ม บี เอ ก็เคยชวนไปกินแต่นะมันดูมีหลายสาขาแล้ว
ใช่คือมันเค็ม
แล้วก็ดูแบบโปรโมทจริงจัง
อาโนอ่ะเค็ม
อืม
อืมอืม จะโดนลิขสิทธิ์ไหมวิดีโอเราอ่ะ มีเพลง
สภาพ
<laughs> ยังไม่สร้างรายได้
ยังไม่สร้างรายได้วิวยังไม่ถึงยังไม่ได้เป็น account ธุรกิจ
เผื่อเผื่อไงเผื่อ <laughs> เผื่อมันดังขึ้นมาทำไง
อืม ค่อยว่ากัน
อ๋อ อืม อยากเสียดายอยากกินไวน์อะ
คราวหน้าลูก
คราวหน้าก็คือขับรถมาแหละเธอขับเหรอ
ต้องโทรจองก่อนด้วยนะ
<laughs> อยู่
เอา
เอ้า
เดี๋ยว
หยิบให้หน่อย ขอบคุณค่ะ
อืม
อืม กระเทียมกระเทียม ก็คือยังไม่ ยังไม่โฟกัสจนถึงตอนนี้ กระเทียม กระเทียม
อืม
เนี่ยเธอถาม playlist พี่เขาดิพี่เปิดจากไหน
ต้นฉันรู้
อ้าว อืมชอบเบอร์เกอร์นะ วันนี้เพิ่ง ฝึกเอลซ่าถึงคำว่าแชมปิญองเลย
อืม
บังเอิญมากได้กินแชมปิญอง อ่า อืม เนื้อจากเบอร์เกอร์นะคะ กินแบบแยกกันละจ้าตอนนี้ คนที่ไปได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
พึ่งอ่ะ
ตามนั้นตามนั้นดูแลสุขภาพ
ไม่ไหว
อันนี้เดี๋ยว
ตายแล้ว
จ่ายเงินยังไงเลยสแกนได้ไหม
สักเออโอนครับ
อ่าโอนได้
หนึ่งสามเก้าศูนย์ครับ
เศร้า นี่คือ
เนี่ยคุง
ตัวจริง
สุดหล่อที่อยู่ใหญ่มาก
หนึ่งสามเก้าศูนย์ใช่ไหมครับ
ทำไมตัวใหญ่ขนาด
พร้อมเพย์
หนึ่งสามเก้าศูนย์แบงค์แบงค์กรุงศรีครับ
นี้อ่ะ
กรุงศรี
เฮ้ยสวยอ่ะ
แล้วก็
สวัสดีครับ
เลขบัญชีหกสองหกครับ
สวัสดีครับ
หกสองหก
หนึ่ง
ไม่มองอ่ะไม่มองเลย
หนึ่ง
สองหกสองหก
หกสองหก
อุ้ย
สองหนึ่งครับ
อุ้ย
สองหนึ่งเอ๊ะทำไมมัน
ครับ
ช่วยคิดเลขเหรอครับ
เอ่อ รวมเท่าไหร่นะครับเนี่ย
หนึ่งสามเก้าศูนย์
หนึ่งสามเก้าศูนย์
อ๋อหนึ่งสามเก้าศูนย์นี่คือราคา
ช่วยคิดเงินเหรอครับ
นอนอยู่ นี่คืออะไรหลับอยู่แล้วอะไรวะ
<laughs> เอาวะ รบกวนตอนนอนจ้า น่ารักชื่ออะไรนะคะ
เติมคุง
เติมคุง
อันนี้พี่ถ่ายที่โฮสเทลพี่อ่ะมันนั่งดูจิ้งจกอยู่นั่งจ้องอยู่เป็นชั่วโมงแล้ว
อ๋อ
อันนี้นายการัญญาภาสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นแมวสายแบบชิวๆอ่ะหลับแล้ว
ขี้เกียจ
เรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณ
<laughs> เรียกว่าชิวไม่ได้
เนี่ยแล้วก็แม
ครับ
จริงๆคือขี้เกียจ
ทอย่างนี้เลย วางตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ